สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาปู่ที่พักสงฆ์ นะครับงวดที่ผ่านมา เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ เลขหน่อยคู่หน่อยชุดถือว่าแม่นนะครับผมต้นปีมา เขามาตลอดนะพี่น้อง เว้นแค่งวดเดียว <laughs> เอาวันนี้เดินทางมาหาปู่นำกันนะครับผมมาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ นะครับ งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปูให้ต้องงวดแล้วนะครับอ่าใกล้มือ นะครับเลยมาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้นะครับผมเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับท่านผู้ชม ปูอยู่พอดีพี่น้อง <laughs> บรรยากาศก็เป็นสี คึมๆด้วยพี่น้องมาเนี่ย นะครับแต่ว่าก็ร้อนอบอ้าวอยู่คือฝนจะตก นะพอดีปูอยู่พอดี
เดี๋ยวมันอยู่แล้วมันจะมาหอดพอดีไหม
โอ้เนี่ยแหละครับกาเวลาไปพอดีเลยปูนะครับ เมื่อนั้นก็เห็นแต่รถปูไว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 อยู่เมื่อนั้น
โอ้ช่วงนี้ไปสวดมนต์ตัว
กับงานบุญหลายบ่ปู
มันเป็นงานบุญคนตายดิ
โอ้
มื้อแรกก็สิไปแต่สามโมงมื้อแรกก็สิไปสี่โมงมื้อแรก
บอกครับผม ยุบยุบบ้านนี่บ่ปู
นี่ในบ้านบงนี่
โอ้ครับผม
เอ้โอ้ยมา
เอากราบนมัสการครับปู
อ้าวโอ้เจริญพรสาธุ
เอานะครับปีนี้ปูว่าจะพารวยเด้อพี่น้องเด้อ
ดีมีแฮง
นะครับต้นปีกับเขามาสู่งวดงวดที่แล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับมีบ่เขาแค่งวดงวดหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
เออ เขาเขาสุกวด
เขาสู่งวด
มีงวดซีซีล่ะเขาอยู่ต่างบ่ได้ซื้อ
<laughs>
ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ซื้อบ่ซื้อล่างโอ้บ่ซื้อบน
โอ้ อืม เอาเนาะงวดนี้งวดที่ผ่านมากับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะปูเนาะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
งวด
เออเอาเอาเจริญพรสาธุ
นะครับ งวดที่ผ่านมาเห็นไหมพี่น้อง วิ่งเก้าปูให้เก้าตัวเดียว นะครับสี่คู่เท่านั้น บ่หลาย นะครับ ให้เก้าเจ็ดออกเจ็ดเก้าแต่ว่าปูก็ว่าให้กลับตัวนํ นะกลับตัวด้วย
เมื่อคืนคือฝันจังซี่เมื่อคืน
ฝันว่าจังไหนปู
เมื่อคืนคือจังแต่ว่ามันก็ใกล้ๆกันล่ะเมื่อคืนเลย
เอาปูปูให้ตองวดแล้วด้วยพี่น้อง นะครับผม
ถ้ากันความ ความหมายก็เน้นนี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะ
โอ้
ฝันว่าจังใดเจ้าค่ะปู่
ดังเลยที่ปูเหล็กปูนี่
โอ้เลขมันเป็นหยังคือจังมาคือกันหลายแท้
ครับอืม
เมื่อคืนฝันว่าคือจังไปเฮ็ดอิหยังนี่อิหยัง แล้วไปเฮ็ดจังใดบ่ล่ะว่าคือจังมัดเฟียงให้มันลอยขึ้นสูงๆว่าจังเฮ็ดจังใด
ครับ
แล้วเลี้ยวเข้าไปแล้วไปเห็นเลข
ฝัน
ฝัน
ว่าได้ไปยังกับปู
ฝันว่าคือจังไปเฮ็ดมัดเฟียงว่าไปเฮ็ดให้มันยาวๆอิหยังคือจังสิเฮ็ดเป็น
ไปมัดเฟี้ยง
ครับ
คลองเฮ็ดเป็นขึ้นไปนี่ล่ะรับเฮ็ดจั่งใด
ครับผม
บัดมาบัดเดี๋ยวก็ไปแล้วเห็นเลข
เห็นตัวเลข
เออ
โอ้
เรียงกันไล่ซ้ายอยู่
โอ
มันจะบ่เป็นบนบ่ฮะ
้
อันนี้สิบ่เป็นล่างบ่
บอกเอา
สิบเก้า
ท่านผู้ชมนี่เด้อที่ปูให้ตองวดอันนี้ปูให้ตั้งแต่นะครับท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่สองเนาะปูเนาะมาหาปูตั้งแต่วันที่สองหมดแล้วครับท่านผู้ชมสองมีนา นี่ครับปูให้วิ่งหนึ่ง นะครับปูให้
แต่
หนึ่งสี่หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเก้าปูวงให้สองคู
แต่ เก้าสองก็ดังเนาะเลขเนาะ
ครับ
เบิ่งในคลิปเนาะ
อันนี้เด็กน้อยบอกปูว่า
เอออันนี้เด็กน้อยบอก
งวดที่แล้วบอกตัวใดก็เด็กน้อยปู
งวดที่แรกงวดงวดว่านั่นลางคนก็ว่าแกบอก
งวดที่แล้ว
หกศูนย์สามแต่ว่าแกมาบอกปู่นี่สามศูนย์หก
ครับ สามศูนย์หก
อืมค่ะ
ปู่ก็เลยบ่มักหกปู่ก็เลยเอาเก้าใส่ปู่ก็เลย
อืม อืม
ปู่ไปซื้อปู่ก็เลยซื้อซะเก้าศูนย์สาม
อืม งวดนี้บอกปูเก้าเจ็ดสองท่านผู้ชมอันนี้เป็นเลขเด็กน้อยบอกเด้อ
โอ้
เอออันนี้บอกแกบอกต่องวดคือกันอะไรก็เลย
แต่ว่าปูวางงวดที่แล้วบอกปูนี่
เออ
สามหกศูนย์ดิปูหรือยังก็
หกศูนย์สามแต่บอกปู่สามศูนย์หกแต่มันแต่บอกพี่น้องบอกไม่ออกอยู่นั่นไม่ออกว่าลางคนแกบอกว่าหกศูนย์สามว่าซั่น้
หก บอก โอ
โอ
บอกตรงๆเลยพี่น้องฮอดก็บ่ได้อั่นซุมพี่น้องซุมน้องซุมเขาเจ้าว่าพากันเสียดายอยู่
้
ครับ
แม่นแล้วดอกหมู่เจ้าบ่พากัน
อืม
แล้วปู่ฝันเห็นเป็นตัวสะอันตัวใดแน่ล่ะค่ะปู่
ถ้าปู่ก็นี่ล่ะมักอันนี่ล่ะคู่เก่านี่ล่ะแต่ความหมายแต่เมื่อคืนฝันอยู่
ฝันเห็นตัวไหนปูเอา
ฝันเห็นอยู่สามตัวพู้นแหล้วเมื่อคืนนี่เนาะ
โอ้
ปาดเห็นเป็นตัวเลยบ่ค่ะปู่
แต่ว่า เออเห็นเป็นตัวเลยแต่ว่าไม่ออกสิมักนำบ่เท่านั้นล่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็สิเขียนไว้ทั้งข้างนี่ล่ะหันนี่เด้อทั้งข้างนี่เด้อ
ครับทั้งไตมานี่ก็ได้ปูเลขฝัน
อืม เห็นเลียนลงมาจังซี่เลยเด้
ครับผม
คือจังผู้ใดไปจุดธูปไว้นี่แหมแล้วเดี๋ยวขึ้นไปแล้วแล้วเห็นเลยแหม
ครับผม
ป้าคืองามแท้ดอกว่า
อื
เห็นอยู่เทิงฟ้า
ม
บัดนี้ไม่ออกก็มาฝันเกี่ยวอีกเด้อบัดนี้
บ่ค่ะ
ครับ
มันเลยตรงกันเป๊ะเลย
ไม่ออกฝันเกี่ยวจังไหนปู
ไม่ออกฝันเกี่ยวว่าปู่ไปเฮียนเขาเจ้าว่าซั่นเด้อว่า
อื
แต่บ้านเลขที่เฮียนเราก็บ้านเลขที่หนึ่ง
ม
ก็แต่ถ้าฝันเกี่ยวปู่นี่มันก็เป็นสิบเจ็ดอยู่ว่า
อืม อ
โอ
ปู่ก็เกิดพ้ศสิบเจ็ดไหมแต่มันก็
ืม ครับ
ค่ะ
เลยตรงกันเป๊ะกับเลขปู่เลยไหม
อ
บู๊ย
ืม
ป้าดอกเจ้าก็ยังปั่นนัดฝันกันเลยดอกว่า
<laughs> ค่ะ เป๊ะเลยบ่ค่ะปู่
อืม เอาเนาะอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนเฮ็ดแล้วถ้าสิเฮ็ดอันหกประตูเด้อ
ครับ
ปู่เห็นเมื่อคืนนี้เด้อนี่ เห็นนี่ล่ะเห็นเรื่องจังซี่ล่ะเมื่อคืนนี่ นี่ล่ะ ปู่เห็น
อื
ฝันเขียนได้ปู
ม ฝันเห็นอยู่เทิงฟ้าบ่หรือฝันจั่งใดค่ะปู่
เขียนฝันใส่ข้างๆให้ได้ปู
ฝันเห็นคือเขาเจ้าไปเสียบไว้หม้องเฟี้ยงหม้องปูซุ่มปูไปมัดล่ะมัดว่าสิไปเฮ็ดไป้นั่นบัดเขาเจ้าก็ยังเขาเจ้าจุดหรอกก็ยังเป็นธูปคือยังธูปมันเลขนี่ล่ะ
โอ ค่ะอยู่ล้อมเฟียง
ครับ ปู
เออบัดมันก็จะบัดนี้ฮะ
เขียนฝันใส่ข้างๆให้นะครับเพราะว่าเลขฝันปูอันนี้ปูเห็นเป็น ครับเป็นเลขฝันนะครับผมอันนี้ก็เลขฝันนะครับผมปูเป็นเลขฝัน
อันนี้ฝันต่องวด
นะครับ ครับ
แต่ความหมายก็ยังบ่ทันนั่นดอกก็บ่ให้ทีมดอกสองตัวนี่แต่อันนี้อันนี้ฝันไหมนี่ฝันเรียงกันลงมาจังซี่ได้ดินี่นี่ล่ะ
ครับ โอ้อืม
ยอมว่าบัดนี้บัดนี้มันไม่ออกก็มาฝันว่าปู่ไปเฮียนเขาเจ้า
ครับ
บัดนี้มันตอนพศเกิดปู่มันก็สิบเจ็ดดิ
ครับปู
บามันแล้วมาตรงกันคักกว่าบาด
อ
เจ็ด
ค่ะ
ืม
เจ็ดหนึ่งครับ
ครับเอาท่านผู้ชม
เอาโศกมาน งวดนี้ละ
ปูปูมักตัวใดล่ะครับนี่นี่
บ่ฮู้เรื่อง
งวดนี้
มักก็มักตัวเก่านี่ล่ะเลขนี่ล่ะความหมายนี่
สิบหกสิบเก้านี่บ่ปู
แล้วนี่แล้วคิดว่านี่ล่ะมักตัวสองตัวนี่ล่ะความหมายเลข
โอ้ท่านผู้ชม
แต่ตัวนี้มันก็ฝันรุ่นแต่ว่าเขาก็ซื้อไว้นำแน่แต่ก็ความหมายก็มักอยู่ดอกกันแต่ถ้าไม่ออกฝันเกี่ยวนำใดมันสิหมานอยู่ดิ
ครับ ครับปู
ปู
อืม
แต่เราฝันเกี่ยวว่าเราไปไปเฮียนหลังเก่าเราแต่ว่าเฮียนหลังเก่าเรานี่ บ้านเลขที่หนึ่ง
ครับ
ว่าปู่ไป บัดนี้ปู่ก็เลยตีเขาเจ้าซะอั่นว่าพระไปเฮียนเขาเจ้าว่าฝันเห็นปู่บัดนี้ปู่ก็ไปเฮียนเขาเจ้าว่าพระไปจับปู่ก็เลยว่า พระก็สามองค์มันก็ สามเจ็ดหนึ่งตัวหรือว่า
อืม
สามหนึ่ง
ก็เลยว่าจะเอาคือมาฝันตรงกับปูเห็นตัวเลขนี่ตั้งสีเลยบ่ปู
เออตั้งสิเลยนี่จังสิล่ะเออตั้งสิเลยแต่ว่าแต่มันเป็นตัวนี้สิเป็นบนตัวนี้สิเป็นล่าง
เห็นตัวเลขตั้งสีเลยศูนย์เจ็ดหนึ่ง ครับ
อืม
โอ้เอา
ว่าดอกว่า
ผู้ใด
ค่ะ
ปู่ก็ว่าไปเออ
มักเลข <laughs> ผู้ใดมักเลขเล็กน้อยกับเก้าเจ็ดสองท่านผู้ชม
เออเลขน้อยก็ หันซื้อไว้ก็บ่ประทามันบ่ออกเลขนะมันสิออกเลขหน้าเลขอิหยังไปหั่นล่ะติ
ครับผม
แต่ว่าเลขความฝันปู่ก็เมื่อคืนจักมันเป็นวันหยังบ่เมื่อคืนหรือวันหยังวันเมื่อคืน
มันโกนบ่ค่ะปู่
โอ้มื้อคืนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
มื้อคืนนี่วันอาทิตย์เด้ค่ะ
วันวันวันอาทิตย์บ่
ค่ะมื้อนี้วันจันทร์
ติแม่นบ่
แม่นค่ะ
ติ
วันที่เก้าวันพระ
อืม
มื้อคืนนี่บ่แม่นวันพระ
จักสิเป็นจั่งใดดอกว่าปู่ก็เลยก็ฝันไปจั่งซั้นล่ะแต่ก็ฝันก็ว่ามันอันนั้นอยู่ดอกคันมันฝันก็สิคืออยู่ดอกติ
ครับ ครับปู
หลังคืนวันพระ
เออฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
เอาพี่น้อง
ฝันว่าคือจั่งสิไปมัดเฟียงเฮ็ดอิหยังก็บอกให้เฮ็ดเป็นโค้งๆเด้อยาวๆดอกว่า บัดนี้บัดเลี้ยวกันไปแล้วเอ้า ก็เลยในความฝันป๊าผู้ใดเอาไปจุดธูปไว้หั่นน้อดอกว่าคือสิเห็นเลข นี่ล่ะเห็นลักษณะจั่งซี้ล่ะ
ตัวตัวสีใดค่ะปู่
ครับ
สีแดง
โอ้ สีแดงเลยบ่ค่ะปู่
เออสีแดงคือ <laughs> ตอนสมัยเป็นปู่ก็ว่ามันสิเป็นบน
<laughs> ค่ะ
ปู่ก็เลยบอกพ่อออกมื้อเช้านี่ซื้อลองเบิ่งแหน่ศูนย์เจ็ดหนึ่งหั้นดอกว่า
ครับ
อืม
ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะปูเนาะ
แม่น
อันนี้ของงวดที่ผ่านมาได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
แต่ปู่ก็มักอยู่ดอกศูนย์เจ็ดหนึ่ง
นะครับผมอืม
ปู่ว่ามันตัวนี้มันสิดังโพดปู่ว่าย้านบ่ออกหาลางเที่ยนี่มันสิเทิงมันเป็นเลขวันเสาร์มันสิมาเจ็ดเดะ
ครับ หนึ่งเก้านี่แล้วปูนี่เลขงามนี่
งามอยู่แต่ว่ามันมันมาแห้ง
ตอนนี้มาหนึ่ง ขับมาแห้ง ครับผม
เลขเจ้าสำนักใดปู่ก็เบิ่งคือกันแต่ว่ามันก็มาว่าอยู่เอาผู้ใดบ่เอาขึ้นคือจังเพิ่นนี้จากหนึ่งเก้าแท้ว่าซั่นดอกว่า
ครับผม
มันเป็นจังไดหาลางเที่ยก็เลขเขาเจ้ากันก็ออกก็มี
ครับอืม
แต่ลางเที่ยถ้าตัวกันบ่ออกถ้าตัวนี้บ่ออกก็สิรวยมาตัวนี้นี่
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเห็นฟันเห็นหนังสือเล่นมาปูเห็นเป็นตัวเลขลอยมาเลย
เออฝันจังซี่ แม่นเฮ็ดโลกซักซักอยู่จั่งซั้นคือเขาเจ้า
อืม
คือจังธูปเฮานี่ธูปเขาเจ้าเอาไปเสี่ยงโชค
ลอยอยู่บ่ได้จากไหนปูตัวเลข
บ่คืออั่นคือจังเพิ่นเอาไปซักใส่อั่นบังว่ามัดเฟียงไว้จังซี้แม่เพิ่นไปซัก
อ๋อเหมือนคือว่าไปเสียบไว้จังซี่
เออไปเสียบไว้เออผู้เราเลี้ยวไปเราเห็นเอ้าผู้ใดเลขมาผู้ใดมาเฮ็ด
ครับ อืม อืม
ก็สิว่าซั่นล่ะเมื่อนั้นก็ฝันว่าจั่งซี้
อืม
แต่ว่าสิตีว่าจั่งใดเอาคือจังเมื่อนั้นก็คือจังฝันว่าสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ล่ะ
ครับ ครับ
แล้วจักผู้ใดเอาไปถิ่มมีดไว้แล้วดวงงามงาม
ครับ
ง่วงหน้าง่วงหลังก็จับได้ก็ใส่นี่คิดแล่นหนีปั๊บ
ครับ
เสยเลยล่ะ
ค่ะ
อืม
ปู่ก็เลยว่ามีดมันสิบ่เป็นหนึ่งบ่ ปู่ก็เป็น
<laughs> ก็เลย
เอาของเขาเจ้าเสยเนาะ
อืม ครับ
อืม
บ่บ่ได้มีดดวงงามงามเด้
ครับ
ค่ะ
มีดโตเฮานี่ล่ะเอ้ามีดผู้ใดมาถิ่มอยู่นี่คิดว่าแล้วงวกซ้ายงวกขวาก็อยู่ จับได้ก็ใส่แล่นทางเลยเนาะปู่ว่ามันต้องแม่นแล้วปู่ว่า
ครับต้องเข้าแล้วเจ็ดหนึ่งเนี่ย
อืม
เออ
พ่อยมพ่อยมไอ้ไม่ออกกับฝัน
เออไม่ออกก็ฝันเกี่ยว
ฝันว่า ปูได้ไปสันเขาอยู่บ้านมาครับหรือจังไหน
แม่นคันไม่ออกฝันเกี่ยวยามใดนี่ มันสิออกเลขพ.ศ. เกิดปู่โลดแหม
บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่หนึ่ง
บ้านเลขที่หนึ่ง
น้ำปูกับเจ็ดน้ำพระเจ็ดปูเลยว่าหนึ่ง
บ่แม่นนำปู่แล้วปู่ก็เกิดพ.ศ. สิบเจ็ด
พอพศสิบเจ็ด
เออสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนาะ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจออันนี้
บัดเมื่อคืนก็มาฝันเห็นเลขเจ็ดหนึ่งนี่เห็นบ่
อ่าอันนี้ที่ปูให้ตองวดด้วยพี่น้องให้ตั้งแต่วันที่สองเลย วิ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับปูวงไห้หนึ่ง
อันนี้ก็ให้ไม่ออกไปขยายเอาถ้าบ่ขยายก็ยิงตัวตรงๆโลด
ตัดเอา ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เออซื้อลอตเตอรี่ไว้จักสองใบก็ได้ตัว
มาปูหาได้รางวัลใหญ่เนาะครับผม
แม่น
อ่านี่ครับอันนี้ปูเน้นให้ตองวดหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าดังแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ปูฝันเห็นเห็นตัวเลขตั้งสิเลย
เออตั้งสิเลยล่ะ
นะครับตัวสีแดง
สีแดงก็คือสิต่อจะมันถ้ามันเป็นบนปู่ก็ว่ามันสิเป็นมันสิเป็นบนดิแต่มันพอมันอยู่เทิงๆดิ
นะครับ ครับ ครับ
มันบ่แม่นอยู่มันบ่แม่นอยู่ใต้แหม
อันนี้เด็กน้อยบอกเก้าเจ็ดสองงวดที่แล้วนี่บอกหกศูนย์สามมาบอกปูสามหกศูนย์
อืม
อืมแต่ว่าให้จะมาบอกบอกเทบ้านนี่หกศูนย์สามตรงๆพี่น้องหางเดียวผู้ใดมักหางเดียวกันนี่ก็ได้ครับผม นะครับ
อืมผู้ใดทุนหน่อยก็
แต่ว่าผมมักในชุดผีแล้วปูหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้างาม
เออนี่ล่ะ
ดังแล้ว
ปู่มักสองอันนี่สองตัวสองคู่นี่ล่ะ
ครับผม อืมปูปูเน้นขึ้นหนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
แม่น
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับเนาะ หรือผู้ใดมักศูนย์เจ็ดหนึ่ง
แต่ตัวนี้มันก็ฝันรุ่นก็จักสิจั่งใดดอกก็ก็บ่รู้แต่ว่าความหมายก็จากพี่ล่ะก็อยากมักแต่เลขต่องวดพี่ล่ะ
ครับ
แต่มันกันก็หาลางเทื่อมันกันก็ออกคือเก่า
ครับผม
ค่ะปู่
มันบ่ได้เกี่ยวกับอันนั้นดอกถ้าผู้เขาหมุนอยู่บุญเขาบ่ได้กันนำเนาะ
ครับ
เขาเจ้าก็แตลงแตลงมาเขาก็ออกคือเก่าล่ะเก้าหนึ่งเบิดล่ะ
เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม
เอาเอาให้โชค
หาได้โชคน้ำปูอีกนะพี่น้องเนาะ
เออให้โชคให้หมานเด้อ เอฟ ซี ก็ได้อยู่ดีมีแรงให้โชคให้หมานคือเก่าล่ะ
ครับสาธุครับผม